กลายเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียล เมื่อบีเบลยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของช่องบีเบลที่เคยประกาศตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดโต้กับ ทีเคธนกฤตอดีตแฟนหนุ่มที่ออกมาแถลงถึงมุมของตนเอง ว่าเต็มใจรับผิดชอบลูกแต่ติดปัญหาการเจรจาเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่ลงตัว และครอบครัวฝ่ายหญิงไม่เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วม โดยเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บีเบลได้โพสต์ผ่าน ไอ จี Story ชี้แจงว่าตนและครอบครัวได้ส่งแบบร่างข้อตกลงค่าใช้จ่ายให้ล่วงหน้าพร้อมเปิดโอกาสให้ฝ่ายชายตอบกลับเพื่อนัดเจรจาแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือข้อความจากพ่อของทีเคว่าทางผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วสวัสดีครับบีเบลยืนยันว่าครอบครัวของเธอไม่เคยปิดกั้นพร้อมอ้างอิงบทสนทนาในแชทระหว่างคุณพ่อของเธอกับคุณพ่อของทีเคซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการพยายามนัดเจรจาพูดคุยและยินดีแก้ไขข้อตกลงให้เหมาะสมแต่กลับได้รับการปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยนี่คือบทสนทนาล่าสุดพอฝ่ายชายอ่านไม่ตอบนั่นเป็นสาเหตุที่เราตัดสินใจปล่อยวางบีเบลกล่าว